อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
เทนฮากว่าไง บรูโน่ยอมรับอยากให้แมนยูเซ็นสัญญากองกลางดาวรุ่งโปรตุเกส บรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าอยากให้สโมสรเซ็นสัญญาคว้าชอเนเวสกองกลางของเบนฟิก้า เนเวสตกเป็นข่าวกับปีศาจแดง โดยเทนฮากต้องการเพิ่มตัวเลือกและลดอายุเฉลี่ยในแดนกลาง เมสันเมาท์ถูกเซ็นสัญญามาจากเชลซี ขณะที่โซเฟีย อัมราบัตก็ย้ายมาจากฟิออเรนติน่าแบบยืมตัว แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจได้ เมื่อถามถึงข่าวลือที่แมนยูสนใจเซ็นสัญญากับเนเวส บรูโน่ก็ตอบว่า ผมอยากให้เขาย้ายมาอยู่ที่แมนยูนะ เขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูง แต่มันเป็นตัวเลือกของเขา เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของผู้จัดการทีมด้วย เขาจะมีอนาคตที่ดีไม่ว่าจะอยู่ที่แมนยูหรืออยู่ที่อื่น คาเซมิโร่และเอริเซนจะอายุครบ สามสิบสอง เมื่อฤดูกาลนี้จบลง เพราะงั้นเทนฮากอยากจะเซ็นสัญญากองกลางอายุน้อย และมองว่าเนเวสวัย สิบเก้า เหมาะสมกับโปรไฟล์ที่เขาต้องการ เทนฮากเล็งคว้ากองหลังเลเวอร์คูเซ่นเสริมแนวรับแมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเสริมแนวรับในตลาดนักเตะเดือนมกราปีหน้า กุนซือแมนยูกำลังมองหาตัวกลางคนใหม่ หลังซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ปะการังทีมชาติอังกฤษตัดสินใจอยู่ต่อในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าเทนฮากยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเสริมแนวรับให้กับแมนยูหลังจากทีมยังทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอและมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมาย โดยโจนาธานทาเป็นลิสต์ลำดับต้นๆที่อยากได้ตัวมาร่วมงานด้วย นับตั้งแต่ย้ายจากฮัมบูร์กมาเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี สองพันสิบห้า กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอด ลงเล่นไปมากกว่า สามร้อย นัด และซีซั่นนี้ทาก็เป็นคีย์แมนที่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นรั้งจ่าฝูงในบุนเดสลีกา อย่างไรก็ตามนอกจากแมนยูแล้ว นิวคาสเซิลและเวสต์แฮมก็สนใจกองหลังรายนี้เช่นกัน แกเรธ เซาเกตอัปเดตอาการบาดเจ็บแข้งตัวเก่งแมนยูหลังถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเฉือนชนะมอลตา แกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมายืนยันว่าอาการบาดเจ็บของมาคาราฟอร์ดไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่หลายคนคิด หลังจากถูกเปลี่ยนออกในช่วงครึ่งหลังในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แรดฟอร์ดปะทะกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กองหลังของลิเวอร์พูลเพื่อนร่วมทีมหลังเกมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงโดยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้ทำให้เซาเกตส่งโคลพาลเมอร์ลงสนามแทน มีความกังวลว่าแรดฟอร์ดจะเจ็บหนักจนไม่สามารถลงเล่นให้กับต้นสังกัดแต่นายใหญ่สิงโตคำรามได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ผมคิดว่าเขาน่าจะโอเค เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการชนกันแบบนี้เกิดขึ้น และมันก็เป็นโอกาสของโคล พาลเมอร์ที่จะได้สัมผัสเกม ผมยังไม่ได้ประเมินอาการอะไรไปมากกว่านี้ แต่คิดว่าตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออก เขาก็ยังโอเคอยู่ อดีตหอกดังเชียร์แมนยูเซ็นสตาร์นีซเสริมหลังบ้าน หลุยส์ ซาฮาอดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเชียร์ต้นสังกัดเก่าให้เซ็นสัญญาคว้าตัวชองแคลร์โตดิโบ ปากันหลังของนีซมาเสริมทัพพร้อมฟันธงดาวเตะรายนี้เก่งและมีสไตล์การเล่นที่เข้ากับปีศาจแดง ฤดูกาลนี้แมนยูกำลังเจอผู้เล่นปัญหาแนวรับพากันล้มเจ็บโตดิโบคือหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นกองหลังที่ปีศาจแดงอยากได้ตัวซึ่งซาฮามองว่าปากันหลังวัยยี่สิบสามที่มีสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสหนึ่งนัดจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนยูเนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับทีม เขาเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่งแต่ก็โชคร้ายที่ตอนนี้ในนามทีมชาติฝรั่งเศสถือเป็นยุคทองของบรรดาผู้เล่นกองหลังและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่ค่อยได้เล่นให้กับทีมชาติเขาเล่นกับบอลได้ดีมีความนิ่งและเขาก็ดูเหมาะมากๆกับสไตล์การเล่นของแมนยูด้วย โตดิโบถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยให้นีซ เป็นเพียงทีมเดียวในศึกลีกเอิงฤดูกาลนี้ที่ยังไม่แพ้ใครหลังลงแข่ง สิบสอง ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า และเสียแค่ สี่ ลูกเท่านั้นทำให้นีซเป็นทีมที่เสียน้อยที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปณปัจจุบันนี้ด้วย